เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้น้องนภาตื่นเต้นมากเลยนะครับ
มาเร็วๆเอา
ในรอบหนึ่งปี
ถึงก็จะ
ถึงครับ
หกเดือนเนาะ
ครับ
หกเดือนหกเดือนเนาะหกเดือน
ครับ ที่ว่าไอ้ไม่ได้รับกล่องเซอร์ไพรส์จาก
ไทยแลนด์
ทางบ้านนะครับ
โอ้ยกะทรงสอง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบบาท
ครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูกล่องเซอร์ไพรส์นะครับ อันนี้ส่งมาสามวันถึงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะสามวันก็ถึงแล้วนะคะไปรษณีย์ของประเทศไทยนะคะเพราะว่า ช่วงนี้เขาก็บอกว่ามันจะติดโควิดนะคะแต่ความจริงแล้วมันมันมันก็ไม่ใช่นะคะ คือ
มันก็แล้วแต่มั่งแม่ ของเราโชคดีอย่างนี้ดีกว่า
เอา
เราพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
เออเอา
ครับ
ก็ไม่รู้อ่ะ แต่บางคนเขาก็ส่งนานเนาะเหมือนของน้าน้าที่อยู่กับเราเนาะ
ใช่ครับ ครับ ก็เป็นเดือนนะครับ
แต่เราสามวันนะคะส่งมาวันพุธค่ะวันนี้วันเสาร์นะคะถึงแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าแม่ เอาอะไรมาให้บ้างนะคะ แต่กล่องไม่ค่อยใหญ่เหมือนเหมือนรอบที่ผ่านๆมาเนาะ
เมื่อก่อนส่งผ้าห่มให้นะครับ
<laughs> ตัดเลยหมดอะ ตัดเลยเนาะ
ครับตัดเลยครับ
อี เอ็ม เอส อ๋อ อี เอ็ม เอส เฮ้ย มีผ้าเช็ดตัวด้วยน่ะ เอาผ้าอย่างคลุมมา <laughs> โอ้โห อ๋อมีผ้าคลุมมาตัวโอ้โห
มีอะไรบ้างครับ
เครื่องสำอางทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นผ้าเช็ด มือเหรอ เคล็ดลับความสวยนะคะ
คืออะไรครับ
ครีมทาหน้านะคะ
อ๋อ ครับ
ใช้ของไทยค่ะ
ครับ
แม่ส่งมาให้นะคะ หนึ่งอัน
อ๋อ
ดอกดอกงิ้วค่ะดอกงิ้วเอาไว้ทำ ขนมจีนน้ำงิ้วนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ครีมกันแดดนะคะ
ครับ อ่ะไป
ครีมกันแดดนะคะ
เยอะเลยนะครับ
ยานะคะ
ยาอะไรครับ
ไทไทลินอล
อ๋อ ทารินอทารินอครับ
ไทลินอล
ทารินอ จดหมายแล้วครับ
โอ้โหใบเสร็จค่ายาค่ะพันพันสี่พันห้าร้อย นี่คือดินสอเขียนคิ้วของน้ำพายเองค่ะนี่ผงลิปสติกของเบลนะคะมัสคาร่าค่ะ อันนี้นมผึ้งนะคะบำรุงผิวพรรณให้พี่สีไพรนะคะ โฆษณาไปในตัวนะคะขายของค่ะ ยาธาตุน้ำขาวนะคะ
ก็ส่งมาให้กล้องดูด้วยสิครับ แหม อันนี้อะไรครับ
น้ำพริกน้ำงิ้วค่ะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าทำเลยครับเราได้
โอเคค่ะ
ซี่โครงหมูมา
อีกแล้ว
อะไรครับ มะขาม
โอ้ยเนาะ โอ้โห ยังแอบส่งมานะเจ้า ขอบคุณเจ้า คำซามิดา น้ำลายปุ
อ่า
นี่ยามัดผม
ครับ
ยาดมนะคะ ยาดมนะคะ
ทัมโม
<laughs>
<laughs> เป็นแผงเลยนะครับ
สั่งมาสามหลอดนะคะ ยาดมนะคะ
ครับยาหยอดตาได้ก็ครับ
ยายาตาเอ้ยยายาตาได้กับเจ้าสามกล่องนะเจ้า
โอเค ที่นี่มันขี้ไก่หลายครับ เข้าตา
เจ้า
คันตาเง็กๆนะครับ
ยา ยายาตานะเจ้า โอ้ น้ำปูนะเจ้านี่นะ
น้ำปูครับ
signature ของภาคเหนือนะเจ้า
ครับ น้ำปูไม่มีสารพาราควอตนะครับ
แหละ มะแขวนนะมะแขวนมะแขวนนะมะแขวน
โอ้ย อาทิตย์หน้าสั่งจีนมาลาบครับ
มะแขวนนะคะมะแขวนนะคะ
อย่าเอาคิวแกล้งใส่กันนะครับ
โอ้ยเหม็นเต็มห้องละ น้ำพริกลาบนะคะ เราจะมาขายลาบขายซ่ากันนะเจ้า
อืม <laughs> เอาไว้ไม่ได้ใส่ลาบอย่างเดียวเอาไว้ใส่
โอ้ยอีแม่เอามาอย่างปลาหลงปลาเหลือน่ะ
เอาไว้ใส่ยำด้วยครับ
ดู
ยำยำไก่
โอ้ชอบน้ำพริกลาบ
ยำไก่เนาะ แม่เนาะ
กุ้มปีนะเจ้า
ยำไก่
โอ้ฝ้าไทยอย่างนี้เจ้ามีจ้อนแต่เจ้าแม่เฮ้ย
อ่ะ
อ๋อผงปรุงรสก๋วยเตี๋ยว
ครับ เอาพอแล้วครับ มีอะไรอีกครับ
ผมก็เตะก็ได้เจ้านี่ยาคุมกำเนิด <laughs> เก๊กคู ยาลดน้ำหนักนะคะ โอ้โห นี่อะไรอีกอะวิตามินซี
มีเส้นหมี่หรือว่าอะไรครับ
ยามัดผม อะไรเนี่ย
เส้นเล็ก
เส้นข้าวปุ้น เส้นขนมจีนกะ
อ๋อ ครับ ขนมเส้นบ้านเฮานะครับ ข้าวปุ้นกับขนมเส้นนั่นแหละ อ๋อ
อ๋อ
ส่งมาอย่างนี้แม่เคย
ทำไมเท่ากับทรงมาให้ลูกใจ
อันดำๆนั่นคืออย่างครับ มัสเขือ
ไหนอะ
เนี่ย
อ๋อแมสคือแมสคือเจ้า ซื้อลูกบ้านมาเจ้าอันละห้าสิบบาทนะเจ้า Made in China
อืม ตัวหนังสือจีนเต็มแพทครับ อ่ะ สรุปแล้วก็
อ๋อที่มันเอาลูกไทยไปขายจีนนะกะ
เออ อันเนี้ยครับ
อ๋อแล้วก็ตีปิ๊กไปปิ๊กมาให้นะเจ้าเนาะ
สส สสบ้านเธอนะกะ
อ๋อแล้วประเด็นนี้กะ ปิ๊กมาอยู่เกาหลีนะเจ้า
ครับอ้าวหมดแล้วครับ
หมดแล้วเจ้ารอบนี้ก็โอ้ยเซอร์ไพรส์มะขามนะเจ้า
เหมือนเดิมครับเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมันจะมาพานกันย้อนมะขามเนี่ยนะเจ้าอืม
มะขามครับงั้นเราก็
ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ทุกอย่างเลยเจ้าดูเยอะแยะ ขอบคุณนะคะ คัมซามิดา
ครับ สวัสดีครับผม
บ๊ายบายเจ้า
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ